มาครับ เราจะมารีวิวแกะกล่องกันนะครับ เช่นเคยซื้อสินค้ามาจากช่องทาง Lazada นะครับ วันนี้มาส่งแล้ว ช่วงสงกรานต์ก็แอบจะ เขาเรียกว่างานเยอะนิดนึงนะครับ พัสดุน่าจะตกค้างเยอะเลย เลทมาประมาณหนึ่งวัน อันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะ แต่ได้ของ เร็วอยู่นะครับ อ่า อันนี้ซื้อมาจากร้าน Official เลยนะครับ เป็นครีม เอามาให้คุณแม่นะครับ นี่คุณสาวๆทุกคนก็ใช้ได้นะ นี่ถ้าซื้อแพ็คคู่นะมันจะราคาสุดคุ้มนะครับ นี่เห็นไหมครับ สองชิ้นหนึ่งเซตนะครับ Oriental Pink Set นะครับ จะมีทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Cream นะครับ จริงๆชุดนี้นี่แอบขายดีนะ แล้วก็ ราคานี่ประหยัดมากนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อแยก ถ้าซื้อมาคู่กันแบบนี้นะ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็น เดย์ครีมก่อนละกัน นี่เนาะ แกะเลย ซื้อครีมก็ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ทุกท่านก็ไปกดสั่งซื้อดูนะครับ นี่ ไอตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ขวด นี่โฟกัสขึ้นมาละ expire เมื่อไหร่ อีกสองปีเนี่ย นะครับ ก็โอเคนะ ฝาสีน้ำเงิน ขวดสีขาว มีตัวนี้ด้วยนะครับ นี่โอ้เนื้อครีมนะครับ ขาวๆเลย นะครับ มีตัวนี้ปิดด้วยนะครับ ไม่ได้เลอะไม่ได้อะไรนะครับ จัดส่งมาโอเค มีกันกระแทกเรียบร้อย นะครับ อันนี้เป็นตัวเดย์ครีม เดย์ครีมเป็นแบบนี้ นี่ผมซื้อให้แม่ประจำนะ แล้วก็ เวลาหมดก็สั่งให้แกตลอดก็ รีวิวไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ซื้อร้านนี้ ส่งมาเป็นแบบไหน ได้ของโอเคไหม ทุกท่านจะได้มั่นใจนะซื้อของนะครับ มาดูรีวิวในช่องผมนะครับ ซื้อทุกอย่างออนไลน์ก็จะรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ส่วนอันนี้เป็น ไนท์ครีม ใช้สำหรับกลางคืน นี่ ขวดก็จะเป็นสีนี้นะครับ นี่หมดปีสองห้าเนี่ยนะครับ อีกตั้งหลายปีนะแต่มันหมดก่อนอยู่แล้วเราใช้ นี่นะครับ นี่ตัวครีมก็จะออกแนวสีม่วงม่วง สวยๆอย่างนี้ เรียบร้อย ก็ จะส่งโอเครวดเร็วทันใจนะครับประมาณ สามสี่ วันได้นะอันนี้ติดช่วงสงกรานต์ นะครับ ก็ถ้าสนใจสั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูดูราคาตามโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งถ้าซื้อเซ็ตคู่แบบนี้ครับมันจะถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ